สวัสดีครับ พิกัดเดิม บ้านห้วยลาดตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ สงกรานต์เมื่อวานใครเป็นไงมั่ง ขออัปเดต สวนทุเรียนนะครับ ที่เดินผมเดินท่อเดินอะไรเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ จะพามาดูการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพาดูอีกนิดนึงนะครับ เป็นมีประโยชน์ก็ ต้นต้นที่มันใหญ่ขึ้น ก็ต้อง ตัดกิ่งที่มันเยอะๆแล้วก็ต้องตัด ตัดออก เพื่อจะได้ต้นจะได้เป็น ทรงพุ่ม อย่าง อย่างกิ่งเล็กๆพวกนี้ครับ ต้องเอาออกมั่งครับ กิ่งมันเยอะเกิน ถ้ามันเยอะเกินก็ ก็มันจะแย่งอาหารกัน เราก็เหลือไว้กิ่งใหญ่ๆ กิ่งที่ กิ่งที่เป็นกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักไอ้ที่ที่เป็นเหมือนเราก็เหมือนสลับเหมือนก้างปลานะครับ เหลือไว้เป็นเหมือนก้างปลานะครับ กิ่งเล็กก็ต้องตัดออก เนี่ย วันนี้จะ แนะนำวิธีการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่ก็เรื่องทฤษฎีก็ไม่เสมอไป ครับ อย่างกิ่งเล็กพวกนี้ ก็ต้องตัดออก ตัดออกเป็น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 ก้างปลาสลับกัน กิ่งออก คือ มันจะได้แสงแสงถ้ามันมีทรงใบเข้าเข้าพุ่มมาแสงจะได้เข้าข้างในได้ เพราะแสงเข้าไม่ถึงข้างในครับ ทรงพุ่ม ถ้าเราตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งออกเงี้ย ก็อาหารก็จะได้ไปกิ่งหลักๆยอดหลักๆไม่ต้องแย่งอาหารกันเพราะยอดใบเล็กๆนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะจังหวะออกมาเงี้ยแดด ปะทะแดดพอดีตอนเช้า เนี่ย ถามว่าใบสมบูรณ์ไหมก็ปกติครับไม่รีบเพราะเพิ่งผ่านหน้าแล้งมาเมื่อกี้เนี่ย ฝนตกสองสามวันนี่เองครับ ก็แตกยอดดู แตกยอด ดีอยู่ครับ เมื่อวานมาเดินสปริงเกอร์ตัวเนี้ย ทำ ประตูน้ำกับสปริงเกอร์เพราะว่าเราบังคับน้ำได้ด้วย น้ำน้อยน้ำมากเราก็ใช้ปิด ตรงนี้ปิดเปิดตรงนี้ใช้ตรงนี้ เป็นประตูน้ำนะครับ อันนี้ ทุเรียนนี้ทุเรียนสองปีครับ คือโตแบบธรรมชาติโดยไม่ได้พ่นยาพ่นอะไรเลย นี่ เดี๋ยวเย็นๆก่อนผมจะ ถ่ายคลิปวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับ วันนี้ ก็โตโดยธรรมชาติครับ ก็หว่านปุ๋ยขี้วัวมั่งครับ ปุ๋ยขี้วัวมั่ง ขี้ไก่ไม่กล้าหว่านเพราะว่าจะมีเชื้อราเยอะพวกเนี้ย ต้นนี้ก็ เนี่ยเพิ่งรอดจากฤดูแล้งมาเมื่อกี้ครับ โตไม่เท่ากันอันนี้ก็ต้องตัดแต่งกิ่งเหมือนกัน เพราะถ้ากิ่งเล็กๆข้างล่างอย่างข้างล่างเงี้ยครับข้างล่างนี้ก็ต้องเอาออก เนี่ยก็ต้องออกเพื่ออาหารจะได้ขึ้นไปเลี้ยงลำต้น เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นี่ก็ต้องเอาออกครับ ทั้งหมดผมมีอยู่ ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับยี่สิบกว่าต้น มาดู ไอเนี้ย เป็นเชื้อราทางใบครับ ที่เป็นจุดๆเนี่ยมาจากหมอก หมอกตอนเช้าเนี่ยครับเนี่ย เป็นจุดๆแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องทำอะไรมันปล่อยเลยครับเพราะว่าตัวนี้เขาเขาเขายอดเขาเดินแล้วนี่ครับรากเขาเดินอยู่เขาแตกยอดปกติ พอใบใบพวกนี้ถ้าแก่ปั๊บก็จะหล่นใบอ่อนก็จะแตกขึ้นมาแทน ก็ปล่อยไปธรรมชาติของเขาเลยไม่ต้องอะไรครับเมื่อวานผมเอาขี้วัวลงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องเอาออก เนี่ยที่เกิดตัวเนี้ยเพราะว่าถ้าอาหารเลี้ยงขึ้นมาลำต้นปั๊บเนี่ย เนี่ยก็จะเอาอาหารมาแบ่งมาให้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไปลำต้นเลย ลำต้นก็แคะแกนก็ต้องเอาออกเอาออกอันไหนออกเอากิ่งหลักๆไว้ อันนี้รอยผมตัดแต่งกิ่งไว้ครับเนี่ย ต้องเอาออก เอาออกหมดครับ คือแกะออกเลย แกะออกก็ได้ที่จริงต้องใช้กรรไกรตัด ผมไม่ให้มันขึ้นนะครับ ก็คือขึ้นมาลำต้นปั๊บนี่อาหารก็ได้ขึ้นไป เลี้ยงลำต้นตรงๆเลย เดี๋ยวตอนเย็นผมจะ ตัดแต่งกิ่งให้ดูครับ มีต้นเล็กมั่งต้นใหญ่มั่งเมื่อวาน ตรงนี้หลุมนี้เคยตาย ผมเลยเอาเงาะมาลงครับเมื่อวาน ก็เดินท่อเดินหัวสปริงเกอร์ตัวใหม่ เอาเงาะมาลงนะครับเพราะว่าเงาะมันน่าจะปลูกง่ายกว่า ต้นนี้ก็ก็คือพวงมณีเอ้ยไม่ใช่พวงมณีครับก้านยาวก้านยาวตัวนี้ก้านยาว อันนี้ผมแต่งกิ่งไว้นะครับ เมื่อหลายเดือนที่แล้วดู ก็เหลือลำต้นอย่างนี้รอยผมตัด เหลือลำต้นยาวๆเหลือๆไว้ต้นหนึ่งกิ่งหนึ่ง หรือว่าข้างบน ประมาณนี้ครับ ต้องให้ต้นเขาไปอย่างนี้เลย อันนี้กิ่งกระโดงครับไม่ได้กิ่งข้างพุ่งขึ้นไปเลยเนี่ยจริงๆต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยต้องตัดแก่งตัดตัดออก ตัดแต่ง อันนี้ ก็ตายผมเอามะม่วงอันนี้น้ำดอกไม้มาลงเมื่อวาน ไม่ได้ให้อาหารเสริมอันนี้ก็แตกยอดปกติของเขา แต่ว่าถามว่า แตกยอดเยอะไหมครับแตกยอดเยอะยอดเล็ก ยอดใหญ่ยอดเล็กเนี่ยต้องแต่งกิ่งออกแต่ไม่ได้แต่งเยอะนะครับ เอาพอสมควร ใบเล็กกิ่งเล็กเอาออกสมควรยอดเขาจะได้พุ่งขึ้นแบบนี้ครับใช่อาหารจะได้ขึ้นไปเลี้ยงยอดบน อันนี้บางต้นก็โตบางต้นก็ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไม่ได้บังคับเขา ไปเรื่อยๆเลี้ยงอย่างใจเย็น ครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ ให้ปุ๋ยอะไรก็ปุ๋ยขี้วัวโรยๆเฉยๆครับดูเขาแตกยอดครับ เหมือนกับว่า ออนแสงนี่ ในร่มเนาะ ออนแสง เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะเป็นเชื้อราทางใบแต่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสครับนี่ยอดเขาเดินเนี่ยยอดเขาเดินมาใบนี้ก็จะหลุดออกไป เนี่ยอย่างใบเหลืองๆเนี่ยเขาหลุดออกแล้วครับเนี่ย เขาหลุดผมก็ต้องเอาเนี่ยพวกยอดพวกนี้เล็กๆนี่ต้องเอาออก ตัดแต่งกิ่งให้เขา ยอดเขาจะได้พุ่งขึ้นเนี่ย ขึ้นไปข้างบนครับ กิ่งมันต้องอย่างนี้ครับต้องไม้ เอาไม้ดัดไว้เพราะว่ามันจะได้ตรงครับอันนี้เขา ยอดเขาพุ่งออกไปมันเอ็นนิดหนึ่งครับ อันนี้เมื่อวานผมก็เอาเงาะมาลง ที่มีต้นตายครับ ลองดูครับ ต้นล่าง ก็ยังไม่โตก็ ปล่อยไปตามธรรมชาติเขาเรื่อยๆ จะมีแถวกลางนะ นี่ก็ปล่อยเขา ก็นิ่งอะครับบางต้นก็นิ่งๆบางต้นก็ คือเขาเขาเขาไม่ตายเขาไม่อะไรก็ อย่างน้อยเขา มียอดเดินมีใบอ่อนขึ้นมาก็ก็ก็ปล่อยเขาเลย ต้องไปรีบไม่ต้องไป เร่งให้ปุ๋ยให้อะไรเขาปล่อยธรรมชาติเขาเดี๋ยวเขาก็โตเองครับ พื้นที่ดิน บรรยากาศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเย็นผมจะมาตัดแต่งกิ่งอันนี้ก็ต้องตัดออกเนี่ย ต้องตัดออกเนาะเนี่ยต้องตัดออก ข้างล่างนี้ก็ต้องตัดออกเหมือนกันครับเนี่ย เหลือไว้กิ่งใหญ่ๆ เหลือไว้กิ่งใหญ่ๆเหมือนกันครับต้องแต่งเยอะเลยอันนี้ สามสี่เดือนนะครับสามสี่เดือนเนี่ยไม่ได้แต่งเลย เนี่ยไม่ได้แต่งเลยพอไม่ได้แต่งปั๊บก็จะขึ้นเต็มเลยครับ พอจะแต่งก็ขึ้นเต็มเลย เนี่ย ปล่อยก็โดยธรรมชาติครับ ปลูกได้ครับที่ไหนก็ปลูกได้ครับแต่ก็ต้องศึกษาดินนิดหนึ่งวิธีการ เนี่ยใบออกจะใบห่อๆนิดหนึ่งเพราะว่า อากาศออกจะเย็นๆสองสามวันมาฝนตกทุกวันครับ ตัวนี้รากไม่อ่ายอดไม่เดินครับแต่รากก็ยังปกติคือไม่ตาย ลำต้นเขาจะมีปัญหานิดหนึ่งครับ เพราะว่าหนึ่ง เนี่ยสปริงเกอร์อยู่ข้างๆต้นมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ารากเขาเริ่มเดินออกมาก็ต้องเอาสปริงเกอร์ห่างๆรากเขาห่างลำต้นนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็ปกติ ก็ต้องตัดแต่งกิ่งเกือบทุกต้นนะครับ เกือบทุกต้นเนาะ ดูไว้เป็นแนวทางผมก็ปลูกเป็นแนวทางเหมือนกันครับแต่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย เอาหน้างานเป็นที่เป็นที่ตั้งครับอันนี้ก็แตกยอดเยอะมาก ใบแก่มันหลุดออกไปหมดแล้วครับตัวเนี้ยเนี่ยใบแก่หลุดออกหมดแล้วมันเริ่มจะแตกยอด เริ่ม แตกยอด จริงๆเราก็ต้องเอาออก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  ที่มันแตกปล่อยให้มันขึ้นยอดไป ตรงนี้ที่มันงอๆเพราะว่าแมลงกินยอดมันครับ ปล่อยให้เขาแตกยอดไปปกติเลยครับ นี่ก็เหมือนกัน ใบห่อใบ อากาศมันเปลี่ยน พอแล้งเสร็จปั๊บ ก็เป็นหน้าฝนเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ปรับไม่ทันก็รอ ปรับสภาพของมันเอง กับช่อง ยินดี Official นะครับ เกษตรสานฝันนะ นี่ อยากปลูกปลูกได้ครับต้องศึกษานิดหนึ่งดินที่นี่ก็เป็นดินภูเขาถามว่าปลูกได้ไหมก็ ปลวกจะเยอะครับพวกพวกนี้มันเป็นไร่ไร่มันสำปะหลังเก่าเพราะว่าปลวกเยอะมาก แต่ก็วิธีการปลูกอะเพราะปลวกส่วนมากมันจะกินของที่มันตายแห้งๆมันจะชอบกินแต่ถ้าเป็น ที่เปียกๆที่ดิบๆที่มันไม่ตายมันก็โอเคอยู่นะ ถอดปลูกครั้งแรกผมก็ฟูรดานลงไปนะครับ ขัดปลวกอันนี้ก็ต้อง ตัดแต่งกิ่งเล็กๆไอ้ที่กิ่งอย่างนี้ก็ต้องออกเพราะว่าอาหารจะได้ขึ้นมาเลี้ยง ยอด จะได้เดิน ยอดจะได้เดินอันนี้เหมือนกันครับ เรื่อยๆครับ ต้องตัดแต่งกิ่งมั่งครับไม่งั้น ยอดจะไม่พุ่งมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยในสวนมะขามหวานนะครับ เนี่ยภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดูครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามแล้วจะมีคลิปดีๆให้มาดูคลิปวิธีการ ดูแลทุเรียน นี่สวนมะขามหวานตัวนี้มะขามก็หมดหน้าแล้วครับแบกใบอ่อนเริ่มออกแล้วก็มะขามเริ่มออกดอกแล้วครับ ออกดอกเยอะพอสมควรครับคือพอฝนเข้ามาปั๊บออกดอกเลยมะขาม นี่มะขามหวานนะครับพันธุ์สีทอง นะครับ ขามครับ อันนี้เมื่อวานเพิ่งเดินท่อครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ลงครับ นี่เป็นมังคุดนะครับ ลองปลูกดูตาม ที่ตัวเองต้องการต้องบันดาลแรงบันดาลใจผมอยากทำดู ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ถูกใจด้วยแล้วก็ แจ้งมาด้วยว่า วิธีใครมีความรู้ก็ทักมาได้มาปรึกษากันได้ ว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ครับอันรากไม่เดินหรือต้อง ใช้แบบไหนแบบไหนใครมีความรู้ครับแชร์กันได้ครับในช่องนี้ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว มีคลิปดีๆจะถ่ายลงอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ